เขาโทรมาค่ะ เขาบอกว่าสวัสดีครับ ผมชื่อเอมนะครับ เป็นตอนนั้นหนูน่าจะเรียนอยู่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะม หก หรือปีหนึ่งสักอย่าง แต่น้องเอมเขาบอกว่าเขาอยู่ประมาณมสองมสามเนี่ยแหละ ผมเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ วงดนตรีที่ดีจะทำให้พี่ประสบความสำเร็จไปได้ด้านนี้ แต่วงของผมไม่ใช่แบบนั้นครับพี่ฟังผมก็คือ เราก็แบบฮะขายประเหมือนขายประกันอะ จะจะจะพูดอะไรก็พูดตรงๆเลย เขาก็บอกว่าเสนอข้อพิเศษประมาณว่าถ้าถ้าให้ผมช่วย produce ให้แบบจะทำแบบผมประมาณว่าผมรู้ว่าว่าพี่วงพี่ควรจะไปในทิศทางไหนแล้วเป็นทิศทางที่ดีอะไรเงี้ยด้วยความแบบภายความมั่นอะ ภายความมั่นที่เราก็คิดว่าเออแล้วทำไมเราต้องมี produce ในเมื่อวงเรามัน produce ตัวเองได้คำถามข้อแรกคือทำไมต้อง produce คำถามข้อที่สองคือมึงเป็นใคร <laughs> เพราะว่าเราไม่รู้จักเขา แล้วชื่อเอมแล้วเอมไหนเอมไหน <laughs> จน Skip It Hot Wave ใดๆ จบมาได้มาเข้าอยู่วัดเดอะดักเราก็เจอเราก็เจอวงอะไรเนี่ยวง TheTOYS เนี่ยมีกี่คนก็ไม่รู้ไม่เคยเห็นมี The แปลว่ามีหลายคน <laughs> เราก็เลยเออเจอหน้าเขาเขาก็บอกเออเขาชื่อทอยเราก็เออโอเคเขาก็พูดใดๆเขาเนี่ยแหละคุยกันไปถึงชีวิตเรื่อยๆเราก็บอกเขาว่าเฮ้ยเสียงคุ้นมากเลยอะเหมือนคนนึงเลยอะเขาที่เขาเหมือนเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่หรือเปล่าไม่ใช่เราไม่เคยคุยกันมาก่อนมันคงคิดไปเองอะแต่จำไม่ผิดมันหลายปีแล้วนะไอ้หมอนั่นอะมันชื่อเอม ทอยบอกว่าอ๋อ กูเอง <laughs> แล้วเราก็บอก อ๋อมันก็ไม่แย่ขนาดนั้นเป็นคนดีเป็นคนมีการพูดวิจารณญาณที่ดีเลย